ครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V2 นะครับ นะวันนี้ก็มาเที่ยวที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านอีกเช่นเคยนะ นี่ก็จะเป็นอีก คลิปหนึ่งนะ FC จะงงว่าถ้าเป็นบางคนสังเกตนะถ้าคน FC จะแบบติดตามผมตลอด จะลงว่า ทำไมวันเดียวกันแต่ลง2คลิปนะ อันนี้ก็คือ จะเป็นช่วง อะไรอ่ะ เขาเรียกช่วงตอนเย็นนะช่วงเย็นนะครับ นะเป็นช่วงเย็นก็ตอนนี้ก็เป็น5 โมงฮะ5 โมง 3 นาทีนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าบ้านเพื่อนเขาจะอยู่ เห็นว่าจะไปขนหน่อขนอะไรขึ้นเอ้า ไม่ใช่ทำแต่ตอนไหนแล้วหรือว่าทำแป๊บเดียวแล้วตอนเย็นไปฉีดยาอีก ไม่รู้ดิ ผมขี่รถผ่านบ้านเขาปกติอ่ะผมอาจจะไปเลาะก่อนผมยังไม่ขี่รถเข้าไปเลยหรอก FC เพราะว่า เผื่อแบบ ก็เขาก็ไม่อยู่จะเข้าไปทำไมอ่ะเนาะ ก็กลัวแบบเผื่อของหายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราซวยอีกนะ ก็เลยไม่เข้าไปดีกว่านะครับ ไม่เข้าไปก็จะดีกว่าก็เราก็ใส่ขี่รถผ่านถ้าเขาอยู่ใช่ไหมผมก็เลยขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งก็ไปเลาะจากบ้านก็ไปเลาะสัก2 โล 3 โลแล้วค่อยกลับมานะ2 โล 3 โลก็กลับมาแล้วก็ไปนั่งเล่นเหมือนเดิมแต่วันเนี้ย ไม่อยู่ เมื่อวานเนี่ย ผมรู้ไงว่าเขาไปฉีดยาเนาะ เมื่อวานเนี่ย ผมก็เลย ตอนแรกก็ขี้เกียจรอเอานี่กว่ากะว่าเคยไปเลาะนานๆอยู่สัก เท่าไหร่วะ ประมาณเท่าไหร่วะ ตอนนั้นจำได้ไปเลาะ6 โมง ตอนนั้นรู้ว่า คือตอนนั้นอะ ช่วงเดือนนั้นคือพ่อเพื่อนเขาไปชลบุรีเนาะก็ไปกับที่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าแม่เพื่อนเขาไม่ได้ไป คราวนี้เขาไปเนาะแล้วเห็นว่าเขาไปนะ เขารถกระบะเท่าแก่ไปอีกคันหนึ่งคันใช้งาน ก็ไปก็เห็นว่าไปแต่พอวันกลับมาผมเห็นว่ากลับมาคิดว่ากลับมาแป๊บเดียวแล้วจะกลับไปไหม เพราะว่าผมเห็นไอ้รถจอดพออีกวันหนึ่งรถหายก็คิดว่าเขากลับไปแล้วแล้วเราก็ไม่เห็นเขาอีกเลยนะ ไปเลาะทุกวันทุกวันจนเป็นอาทิตย์ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนเพื่อว่าพี่ เขากลับไปโอ้ไม่ใช่จะ เป็นเดือนแล้วมันเหมือนมันพูดแบบประชดอ่ะ โอ้ยเขากลับไปนานแล้ว ก็มันไม่รู้เว้ย ก็เลยบอกก็คือวันก็เลยโทรไปหาเขาก็เห็นว่า ก็คือตอนนั้นประมาณนักเรียนเลิกอ่ะผมเห็นเขา ขับรถไถมาเพื่อจะไปฉีดปุ๋ยแล้วเห็นแล้วเป็นพ่อเพื่อนตอนแรกเห็นก่อนว่าแกกวาดอยู่ค่ำๆเกือบค่ำแล้วก็เฮ้ยใช่แน่แหละแล้วก็ ไม่ confirm พออีกวันนึงมาเอ้า ขับรถไถเข้าสวนไม่ใช่แล้ว ใช่แน่นอนเอ้ยใช่แน่นอนก็เลยเอาไปเว้ย ก็กลับไปบ้านก็โทรหาเพื่อนนั่นแหละก็กลับไปนอนเล่นนอนอะไร ก็สักประมาณ6 โมงวันนั้นผมก็จำได้ผมไปเลาะ ไปทางอื่นไปทางข้างบนน่ะ ก็คือมันยังมีทางไปใช่ไหมเลาะเลี้ยวขวาออกไปยาวๆแล้วคราวนี้ผมไปเสร็จแล้วผมก็กลับมาเนาะเอ้าเห็นรถไถกำลังเลี้ยวออกพอดีเลย รถไถเลี้ยวออกผมก็ วนรถกลับ เพราะรถไถเขาวิ่งช้าผมไม่ขี่ตามหรอกผมก็ไปเลาะอีกฝั่งนี้ แต่ไปไม่นานไปไม่ไกลหรอกประมาณสักโลครึ่งได้มั้งโลครึ่ง2 โลผมก็วนกลับมา ก็พอวนกลับมาปั๊บเขาก็กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านผมก็ตามตูดเลี้ยวเข้าไปอะ แล้วนั้นก็ประมาณทุ่มหนึ่งมั้ง เพื่อนผมก็โทรไปเล่นกับพ่อเขาอยู่แล้วโทรเล่นกับพ่อกับแม่เขาพ่อเพื่อนเขาเล่าให้ฟังอยู่ <laughs> ว่าผมขี่รถตามตูดมาพอดีแล้วแกก็ว่าอะไรแกนั้นแกก็เหมือนนินทาผมอะเนาะเหมือนไม่นินทาเลยแบบพูดอะพูดไปเฉยๆอะ แบบแกมาบอกโอ้หัวนี่ล้านเลยตอนนั้นผมตัดผมไงผมตัดแม่งทรง skinhead FC เพราะถ้าตัดแบบลองทรงอะไรแป๊บเดียวมันก็ยาวนะก็เลย ถ้าผมได้แบบไปตัดผมครั้งหนึ่งอะผมจะ ตัดแม่งจะ skinhead ไว้เลยอะไอ้แม่งโล้นทั้งหัว แล้วให้มันยาวขึ้นมาใหม่ เมื่อก่อนอย่างเงี้ย FC ผมจะแบบไม่ตัดผมอะ จำได้แม่ง4 ปีผมตัดอยู่ครั้งหนึ่งอะ ปล่อยยาวเลย ยาวแทบจะเป็นไอ้หนุ่มผมยาวแล้วอะ แล้วลดลงมาเหลือ3 ปี แล้วก็2 ปี2 ปีจะตัดครั้งหนึ่ง หลังๆนี่ ต้องซื้อเนี่ยที่คาดผมเอามาคาดไว้2 อัน ผมแม่งลงมาบังหน้า มันไม่ยอมเป็นทรงแบบผู้หญิงอ่ะ สักพักหนึ่ง ลดมาเว้ยเหลือปีละครั้ง ปีละครั้งก็ยังต้องใช้ที่คาดผมอยู่นะปีละครั้ง แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้หรอกก็เลยตัดสินใจ นี่แหละ6 เดือนครั้งหนึ่งแล้วไม่ไหว ก็ ยังไงอะ6 เดือนครั้งหนึ่ง ก็จำได้ว่า ก็ต้นปีนี้เหรอ ก็เมื่อเดือนมกราผมก็ไปตัด นะไปตัด แล้วก็มาตัดช่วงไหนวะเดือนกรกฎาช่วงหลังๆกรกฎามั้งก็ไปตัด จริงๆอ่ะเดือนหน้าก็ว่าจะไปตัดแต่ว่าผมเห็นทางที่เขา ซอยที่ว่า เขาไป อะไร เข้าไปร้านตัดผมอะ แต่จริงอะที่เป็นซอยใช่ไหมมันก็ใช่แต่ว่ามันไปโผล่ได้หลายทางเลยเหมือนหมู่บ้านผมอะ ซอยตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่ใช่ทางตันนะมันไปเรื่อยๆ อะสมมติอย่าง FC เขาขึ้นซอยผมไป ถ้า FC เลี้ยวขวาถึงสามแยกเลี้ยวขวา FC ก็จะไปถึงสุดซอยของอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็วนมาออกถนนใหญ่ได้แต่ถ้า FC แล้วซ้าย ใช่ไหมถึงสามแยกแล้วซ้าย FC ตรงอย่างเดียว FC ก็จะมาถึงตรงนี้แหละ เนี่ยมันจะเป็นสี่แยกตรงนี้ ถ้า FC ตรงเดียว FC ก็จะมาสุดแค่นี้แหละ ที่ผมบอกอะทางที่ผมเดินเล่นอะที่ผมบอก FC ใช่ไหม ทางเนี้ยถ้าไปทางเนี้ย FC จะไปสุดที่ฝาย เนี่ยก็สุดแค่ตรงนี้แหละ ที่ผมบอกอะนะ อากาศก็ดี ใจนะอยากกลับบ้านไปเอาไอ้โจ๊กมาเดินเล่นมากเลย FC นะ แต่แม่งไม่รู้จะเด็กน้อยไม่ขยันเล่นบอลเหลือเกิน ไม่รู้จะเอาไอ้โจ๊กมาได้หรือเปล่า มันไปขวางตรงที่ไอ้โจเขาขี้กลัวไงถ้าไอ้โจมันไม่กลัวนะ ตอนไหนก็ได้นะ นี่เขาก็ไปฉีดปุ๋ยฉีดอีกฉีดยาอีกเอ้ยเนาะ นึกว่าแต่จะจบจะสิ้นซะละไม่จบไม่สิ้น ผมบอกเลยนะ FC ถ้าถามว่าช่วงวุ่นๆของเขาอะหนักๆเขาจะทำงานช่วงไหนเราจากที่ผมสังเกตนะ จะวุ่นช่วงนี้แหละหน้าหนาว หน้าหนาวจนยันหน้าหนาวเอางี้ว่าหน้าหนาวจนหมดหน้าหนาวอ่ะ เพราะว่าอย่างปีเนี้ยมกราปีเนี้ย ผมอ่ะไม่ได้เข้าไปบ้านเพื่อนรุ่นน้องเลยนะเพราะว่าอะไร โอ้โหกว่าเขาจะกลับมา FC จำได้ก็พ่อเพื่อนแล้วก็ญาติเพื่อนอ่ะลูกพี่น้องกันกับเพื่อนรุ่นน้องกันแหละสองคน ก็คือหลานกับลุงอ่ะจะไปฉีดยา ไม่ไปฉีดยาไปฉีดน้ำรดฉีดน้ำรดน้ำไอ้เนี่ยไอ้ อะไรวะไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะสับปะรด จะไปฉีดเช้าเย็น แล้วพอกลางวันเขาว่างผมก็ไม่กล้าเข้าไปดิมันเป็น เนาะถ้าเป็นเย็นๆน่ะเราก็กล้าเข้าไปอยู่ ก็เลยไม่ได้เข้าไป จำได้เลย ผมเข้าไปตอนไหนวะก็คือเข้าไปช่วงปีใหม่แล้วก็ช่วงใกล้ๆตรุษจีน ก็เพื่อนอ่ะมันมาแล้วมันไม่โทรบอกผมผมจำได้ว่าวันนั้นอ่ะผมไปรับแม่ช่วงที่ผมไปรอผมเห็นรถ10 ล้อมันจอดอยู่ เราคิดว่าเฮ้ยเถ้าแก่ขับมาว่ะเราก็ไม่ได้สนใจเย็นมาแต่เย็นวันนั้นอ่ะก็เลยโทรไป พอเช้าวันหนึ่งวันเช้าวันต่อมาโทรไป บอกทำอะไรอยู่วิ่งรถเปล่า บอกพี่อยู่บ้านไหน อยู่เนี่ยแหละที่บ้านผมเนี่ยเอ้า มาไม่บอก บอกว่างไม่เข้าไปเล่นด้วยว่างพี่ ก็เลยเข้ามาพ่อเพื่อนก็ช่วยเรียกให้ มาไม่บอกเขาสักคำเลย จริงๆนะ FC เวลาบางครั้งอ่ะเข้ามาน่ะเขาไม่บอกผมนะ บางครั้งอ่ะถ้าผมไม่ได้ยินพ่อเขาโทรถาม หรืออะไรแบบเนี้ยผมไม่รู้นะ แต่ไอตัวเล็กอ่ะที่ว่าเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นหลานฝั่งแม่ เป็นลูกน้าเพื่อนเนาะ บางครั้งรอบที่แล้วที่เพื่อนมาเนี่ย ไม่รู้นะมันมาไอ้ตัวเล็กมันมาบอก แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือน้องเขาญาติเขา ไม่รู้เลยว่าเพื่อนผมมา ไอ้ตัวเล็กมาบอกก็เลยผมก็เลยตัดสินใจโทรถาม ก็บอกมาถึงนี้ถึงนี้แล้ว ก็เลยแค่นั้นแหละไม่กวน ตอนแรกก็ว่ากะว่าตอนแรกว่าจะได้มา จะได้จะเพื่อนบอกอะจะได้มาเย็นวันนี้แหละ สรุปไม่ได้มาเถ้าแก่เปลี่ยนแผน แรกๆเลยที่ผมรู้อะเขาจะเอารถไถขึ้นไปด้วย แล้วเอาคนงานอีกชุดหนึ่งอะที่ไม่ใช่ครอบครัวเพื่อนอะ ขึ้นไปหมด แต่ถ้าที่รู้มาน่ะถ้าเสร็จอะก็น่าจะปีใหม่ ถึงได้กลับนะ ปีใหม่ได้กลับ แล้วก็พอสักพักหนึ่ง มาดูตอนหลังแผนเปลี่ยนอีก ไม่ได้เอารถไถไป ไม่ได้เอารถไถไปแล้ว พอนี้ พอมาเมื่อวานตอนเย็นแผนเปลี่ยนอีกสรุป เพื่อนผมไม่ได้ขึ้นมาแล้ววันเนี้ยไม่ได้มา ก็คือเอา6 ล้อขนแทนแล้วก็เอารถกระบะขึ้นไปมั้ง นะก็ที่รู้มาก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> แต่ว่าครอบครัวเพื่อนก็ไม่ได้ขึ้นไปทำงานที่นั่นอยู่ดีนะ เป็นคนงานอีกชุดหนึ่ง FC ที่จริงสิ้นเดือนเนี่ยวันที่30เขาก็มีงาน meeting นะงาน meeting ตาหวาน ของกลุ่มตาหวานว่าจะไปโอ้ย ตังค์ไม่มีFC พูดตรงเลย ผมไม่มีเงินเหลือ พูดตรงนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะซื้อแต่หัวอาหารหมาเนาะ ซื้อแต่หัวอาหารหมา ผมไปแล้ว เพราะแต่อย่างเดินเนี่ยผมซื้อใช่ไหมผมก็ซื้อแต่หัวอาหารหมา ไม่มีหัวอาหารแมว พูดแค่นี้แหละ หรือว่าถ้าเลี้ยงอย่างใดหนึ่งก็จะซื้อให้แต่อีกอย่างหนึ่งอะนะ ผมก็เลยเซฟเงินไว้ แต่ที่รู้ๆนี่คือวันนี้วันที่อะไรนะ25ใช่ไหม แล้วมันเหลืออีก5วันก็จะสิ้นเดือน กระป๋องอาหารแมวเนี่ยหมดไปแล้วกระป๋องหนึ่ง อีกกระป๋องหนึ่งอ่ะ กำลังจะเปิด ก็คือใช้กระป๋องเนี่ยเหลืออีกกระป๋องเดียว เหลืออีกกระป๋องใช้กระป๋องนี้เหลืออีกกระป๋องหนึ่งอ่ะอีกกระป๋องหนึ่งอ่ะก็คือกระป๋องสุดท้ายแล้ว แม่งกระสอบหัวอาหาร7 โลแม่งก็หมดอ่ะ เอานี้ดีกว่า เดือนหนึ่งอ่ะ นะเดือนหนึ่งอ่ะ หัวหารแมว2กระสอบ ตอนแรกก็คือผมยอมรับผมตามใจแม่มันเกินแม่มันหิวผมก็ให้ ก็คิดว่ามันให้นมลูกมันเนาะ พอตอนหลังมาลูกเอาง่ายลูกมัน2 เดือนกว่าแล้วตอนนี้ผมไม่ให้แล้วไม่กินก็คือไม่กินมาร้องขอก็ตีเอานะผมก็ตีเอาอ่ะ กินไม่เป็นเวลานะ ลูกมัน2 เดือนกว่าแล้วนี่ มันไม่ได้แบบครึ่งคลอดลูกใหม่ๆ FC มันคลอดลูกนานแล้ว ตอนที่ว่า มันให้นมตอนมันคลอดลูกมันใหม่ๆเนาะ แม่ผมก็บอกให้เตรียมหัวอาหาร เตรียมน้ำไว้ให้มันก็เตรียมมาให้ FC เชื่อไหม หัวอาหารที่เตรียมอ่ะไว้ให้โอ้โหตอนนั้นจำได้มันคลอดลูกเมื่อเดือนกันยายนโอ้โหประหยัดเลยว่ะ <laughs> ฮะ พออีกตอนแรกเว้ยวันแรกอีกวันแรกๆเลยช่วงแรกเลย ตัวแรกที่คลอดเลยก็อีลายเสือให้มันนิดเดียวเว้ยไม่หมดเว้ยแม่งเหลือเย็นๆน่ะ แต่ตอนนั้นจำได้มันคลอดลูกไม่หมดนะอีลายเสือพอเช้าวันเช้ามืดใช่ไหมไม่เช้ามืดอ่ะตี 3มันจะหัวอาหารมันเอ้ยอีลายเสือมาตูเปียกๆเอ้ยอะไรวะ เราก็ไม่รู้ไงเราไม่เคยแมวคลอดลูกเว้ย ไม่เคยเห็นแมวคลอดลูก ก็ มีเสียงร้องอะไรวะ ก็เลยตัดสินใจเอาบันไดมาปีนดู อีลายเสือมันคลอดลูกตัวหนึ่ง ก็เลยเอาลูกมันอะมาไว้ในห้องแล้วสุดท้ายมันคาบลูกหนีไปอยู่ในตู้ลำโพงไอ้ตู้ไอ้เจวินอะ มันคาบลูกไปอยู่นั่น แล้วคราวนี้ตัวที่2คลอดมาตัวที่3คลอดมา ตัวที่2กับตัวที่3อะผมเห็น ตัวแรกก็เห็นแต่ว่าตัวที่2อะมันมาคลอดเอาประมาณ9 โมงมั้ง ตัวที่2มันไปคลอดใต้โซฟาใช่ไหมมันไม่คาบมาแล้วมันก็ตายดิผมไม่รู้ผมรู้แต่มันคาบมาแล้ว ตัวที่3ไม่เห็นแต่ตัวที่4ไม่เห็น พอ อีก2 วันต่อมาอีสีบอลคลอดตาม สีบอลคลอดเนาะคลอดลูก แต่แรกมันเขาเรียกน้ำอะไรมันไหลออกไม่รู้มันเต็มที่นอนผมก็บ่นเนี่ยผมก็เอาไปนอกบ้าน คราวนี้ มันก็ไปหลังบ้านแม่ผมบอกมันคลอดลูกแล้ว คราวนี้แม่ผมก็ช่วยมันทำคลอด โอ้ยตัวอีสีบอลเนี่ยตัวแรกตัวที่2อ่ะติดกันเลย นะแต่ว่าอีสีบอลน่ะมันมีลูก3ตัว ที่เห็นเลยนะ นะเห็นน่ะแต่อีลายเสือน่ะมันจะแอบ อีสีบอลเนี่ยคลอดให้เห็นช่วยแม่ผมก็ช่วยมันทำคลอดแต่ตัวที่3อาจจะเป็นระยะนานหน่อยนึง แต่ก็คือที่เห็นนะอีซีบอลน่ะมันมีลูก3ตัว แล้วก็อีกสักประมาณถ้านับจากอีลายเสือนะ อีกสักประมาณ2 อาทิตย์ อีส้มคลอดตาม อีส้มเนี่ยมันจะมีลูก5ตัว ส้ม3ขาว2แต่อีสีบอลเนี่ยมีลูกแต่สีขาวนะ ถ้าที่จำได้นะเพราะอีสีบอลมันคลอดลูกมันไม่ยามันไม่ทำความสะอาดลูกมันเลยไม่เหมือนอีลายเสือ นี่แหละพออีส้มคลอดลูกเสร็จใช่ไหมมันก็ ผมก็ ทิ้งว่าไม่ได้ทิ้งหรอกก็มันอยู่คลอดหาที่คลอดผมก็ปล่อยไว้สัก 3-4 วันสงสารลุงยุงมันไปตอม ก็เลยเอามันเข้าบ้าน ก็ถามแม่แม่บอกถ้ามันไม่กัดกับตัวอื่นก็มันเข้ามา ก็เอามันเข้ามา มันก็มาอยู่ ตอนแรกอะให้มันอยู่ในตะกร้า ตอนแรกอะตะกร้าเดียวกันกับที่ว่าอีซีบอลไว้นี่แหละแต่อีลายเสือขโมยลูกอีซีบอลไปไงอีซีบอลก็อยู่นั่นของมันนะ เพราะอีลายเสือมันเอาลูกไปไว้ในตู้ลำโพงตู้เจบิน อีซีบอลก็อยู่ตะกร้าแต่ครั้นี้อีลายเสือมันคาบลูกอีซีบอลไปหมดอีซีบอลก็ตามไป ตะกร้าก็ว่างเห็นไหมคราวนี้พอเอาลูก อีส้มมาเอาเมียตัวสีส้มอะดูอีสีส้มมาเอามาอยู่ มันอยู่ได้แป๊บเดียวมันคาบลูกมันวนบ้านแล้วมันจะหาที่อยู่ใหม่มันไม่โอเคกับตรงเนี้ย มันก็คาบลูกไปอยู่ มันไม่อยู่ใต้ซอกเขาเรียกนะซอก กระสอบที่ว่าเอาไว้เสื้อผ้าไว้ ผ้าห่มหมอนอะไรเงี้ย นั่นแหละ คราวเนี้ยมันคาบลูกไปประมาณละ4ตัว ผมเห็นว่าแม่งมันก็ช้าเนาะก็เลยเอาหยิบผมว่าหยิบตัวที่5ไปให้มัน บอกลูกอยู่นี่นะสักพักหนึ่งแม่งมาโวยวายกับผมมันคงว่าผมอ่ะขโมยลูกมันไป โอ้ยผมจะขโมยลูกมันไปยังไงผมเอาไปให้แล้ว5ตัวนะ ก็อย่างนั้นแหละประมาณสัก อีก2อาทิตย์ใต้ ตั้งแต่อีสีบอลเอ้ยไม่ใช่ดิอีส้มคลอดลูก คราวนี้แหละอีส้มแม่งเอ้ยมานอนในห้องผมแล้วก็ลูก อีสีบอลแล้วก็ลูกอีลายเสือน่ะมันไปดูดนมอีส้ม ผมก็ดูเฮ้ยมันจะกัดลูกแมวไอ้2ตัวนี้ป่าวะ มันก็ไม่ทำอะไรนะมันให้ลูกไอ้2ตัวเนี้ยกินนมด้วยอีส้มอ่ะ แล้วพอสักพักนึง FC ประมาณสัก3วันหลังจากนั้นผมก็ อีส้มก็เดินตามผมผมก็เดินชอบแกล้งมันเนาะผมก็จะไปแกล้งแบบหยิบลูกมันออกเงี้ย ลูกมันมา สักพักนึงเฮ้ยลูกมันหายไปไหนวะก็เลยไปดูซอกโต๊ะใต้โต๊ะคอมที่อีสีบอล เป็นคนฆ่าไปลูกทั้ง7ตัวนะทั้งของมันเองแล้วของอีลายเสือน่ะ ไปดู ผมไม่มุดดูโอ้โหลูกแมวเยอะขนาดนี้ไม่ใช่แล้ว อีส้มมันเอามาไว้ รวมกัน คราวนี้ผมก็ย้ายกลับไปที่เก่าของที่ว่าทำไว้ให้ทั้งหมดนั่นน่ะ ก็คือผมขยายให้กว้างแต่ตอนนี้ผมก็หยิบออกอะไรมั่งแล้วนะ ก็คือจะ คือจะทำให้ใหญ่เพื่อให้ลูกแมวมันมีที่วิ่งเล่นได้แม่แมวก็นอนได้กว้างๆเนี่ย พอตอนหลัง ลูกแมวมันก็ปีนออกได้แล้ว เมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วมั้งลูกแมวมันปีนออกแล้วประมาณต้นเดือนนี้ได้แหละ ใช่ปะวะ ใกล้เคียงกัน FC ลูกแมวมาปีนออกได้แล้ว ผมก็หาอะไรมากั้นตอนแรกจะเอาตู้ลำโพงมากั้นให้มันอยู่ในนั้นก่อนก็ไม่เอาละปล่อยมันเถอะนะให้มันอยู่ในบ้าน ทุกวันนี้ก็มันก็อยู่ในบ้านนะก็วิ่งเล่นแต่ผมก็สละห้องนอนนะผมอะให้มันเข้ามานอนด้วยอะไรด้วย แม่ผมก็ปิดห้องผมก็ให้มันวิ่งในบ้านแล้วก็นอนในห้องนอนผม แต่ทุกเช้าที่ผมตื่นมาจะเช้าหรือสายก็ช่าง ทั้งแม่ทั้งลูกมานอนอยู่กับผมหมดเลย <laughs> เดี๋ยวผมก็ไม่ได้ตีอะไรเขาหรอกไม่ได้บ่นเขาหรอกนะ เขาคงหนาวเขาคงแบบอยู่กับเราแล้วเขาอุ่นใจอ่ะ ก็ให้เขาอยู่ด้วยนะครับ นะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยก็คือพวกเขาอ่ะต้องกลับไปอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมแล้วนะทั้งแม่ทั้งลูกเลย ก็คือที่ยอมให้แม่มันอยู่เพราะว่าให้แม่ให้นมลูก เพราะจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราเอามาให้เขา เราให้เขามาอยู่เนี่ยเราให้เขามาไล่สัตว์มีพิษ หรือจะสัตว์อะไรก็ช่างที่ว่ามนุษย์เรากลัว ถึงแม้ว่าเขาจะสู้เขาจะไม่สู้แต่ว่าถ้าสัตว์ตัวนั้นเห็นเขา เขาก็คือสัตว์พวกนั้นอ่ะก็จะหนีไปอาจจะหนีไปที่อื่นอย่างเงี้ย เพราะอย่างมีไอ้โจ้ตัวเดียวมันไม่กลัวดิ งูอะไรไม่กลัวโอ้โหบางครั้ง FC เอ้ยงูน้อย ตะขาบผ่านไอ้โจ้นอนเฉยเป็นแมวไม่ได้เลย FC แมวมันใสเลย อย่างอีดำนั้นนะผมกลับมาจาก ที่ว่าไปเลี้ยงสับปะรดบน10 ล้อเถ้าแก่เพื่อนเนาะ ตอนนั้นก็คือกลับมาพร้อมเพื่อนนี่แหละแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ก็คือคนอื่นเขาก็ทำงานต่อผมก็กลับมาพร้อมเพื่อนนี่แหละแต่เพื่อนผมก็ไปเลย คราวนี้ก็ ผมก็กลับมาบ้านผมเนาะ เฮ้ยอีดำมันทำอะไรวะ มันท่าทางแปลกๆก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนั้นยังไม่เอาที่เข้าที่เดิมเพราะว่าอีดำมันไล่อะไรไม่รู้อ่ะตรงที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์คันเนี่ยคันสปาร์คคันเนี้ยจอด ก็เลยเว้นไว้ ก็เลยไปหยิบขึ้นดูค่อยๆหยิบขึ้นดูโอ้โหงูน้อย อีดำแม่งล่อจนตายเลย <laughs> นะ ผมไม่ได้เลี้ยงแบบพวกความน่ารักอะไรใน FC ผมรู้แต่ว่า ถ้าสมมติว่า ถ้าเลี้ยงเขาอ่ะ ถ้าเลี้ยงเขาไว้แบบในบ้านอ่ะผมไม่เลี้ยงดีกว่า นะผมเลี้ยงเอาไว้นอกบ้านเอาไว้ไล่นั่นไล่นี่ นะจะเลี้ยงไว้ในบ้านเฉยๆแบบนั้นนะ ผมซื้อแมวปลอมมาเลี้ยงก็ได้ไอ้แมวไอ้เนี่ยเขาเรียกนะไอ้ตุ๊กตาแมวอ่ะผมไม่เอาแมวจริงๆมาหรอก ไหนก็ต้องให้ข้าวให้น้ำให้หัวอาหาร แถมยังต้องเก็บขี้ให้มันอีกเก็บเยี่ยวมันอีก นะผมซื้อแมวปลอมก็ได้นั่น นะ แต่ ตอนหลังอ่ะถามว่ามีบ้างไหม ช่วงเดือนหลังๆมีไหมก็มีนะพูดตรงมีนะเพราะว่า แมวส่วนใหญ่อ่ะมันไปอยู่ในบ้านแล้วอีดำอ่ะมันไม่ได้อยู่หน้าบ้านตลอดมันก็ ไปไปมามา มันก็แบบ ไม่โอเค เราเห็น รอบนั้นพาไอ้โจ๊กไปเดินเล่นไว้แล้วเดินกลับมาแม่งอยู่ในบ้าน พอจะเข้าบ้านแม่งเลื้อยไปไหนไม่รู้หายเลย <laughs> IFC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแดดหายแล้ว นะ ก็ขอบคุณเนาะ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V2 ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ